แม่เรียกว่าเป็นสำเนียงภาษาอเมริกันหรือว่า British
ก็พูดยากนะเพราะว่ามีทั้งชาวอังกฤษแล้วก็ชาวอเมริกันด้วย
งั้นลองมานี่ถ้าพูดสำเนียงถูกมันจะให้ผ่านเอามา
นะคะขอบคุณ
ธงนี่ไง
Italy
อุ้ย
France
อุ้ย
Germany
อุ้ย
Brazil.
เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆค่ะสำหรับทางด้านของรัดเกล้าอามระดิษนะคะหรือว่าคุณต๊งเหน่งค่ะคือเธอเนี่ยเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นนักพากย์ซึ่งต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยคือรวมๆแล้วต้องใช้เสียงเป็นหลักทั้งนั้นเลยค่ะในโลกโซเชียลเนี่ยมีการกลับมาพูดถึงชื่อของเธออีกครั้งนะคะกับคลิปล่าสุดที่รัดเกล้าเนี่ยเล่นเอฟเฟกต์ใน TikTok ค่ะพูดถึงชื่อธงชาติของแต่ละประเทศที่นอกจากจะสำเนียงดีแล้วนะคะยังรู้ธงของแต่ละประเทศด้วยค่ะคือไม่ต้องแทบไม่ต้องดูค่ะผู้ชมหาผ่านฉลุยค่ะสมกับที่จบอักษรจุฬาเกียรตินิยมอันดับ1จริงๆค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะหลายๆคนเนี่ยรู้จักคุณต๊งเหน่งรัดเกล้าในฐานะศิลปินนักร้องดีว่าระดับแถวหน้าของประเทศไทยแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเธอก็ยังเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่สามารถสร้างความประทับใจภาพจำใหม่ๆนะคะทำให้เธอเนี่ยได้รับรางวัลการันตีความสามารถในด้านของการแสดงอีกด้วยค่ะจากหลายๆเรื่องเลยนะคะรวมถึงหลายคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นกันดีค่ะกับเสียงของเธอคนนี้บนรถไฟฟ้า BTS ที่เธอเนี่ยที่เรามักจะได้ยินเสียงพูดของเธอตามสถานีต่างๆเมื่อถึงชานชาลาอะไรแบบ next station อะไรแบบนี้ก็เสียงเธอค่ะแต่พอดูคลิปดังกล่าวเนี่ยโอ้โหหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยบอกว่า เอาจริงๆนะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็นึกขึ้นได้เลยว่า เขาเรียกว่าอักษรเอกอิงเนี่ยคือเข้ายากที่สุดละแถมได้เกียรตินิยมอันดับ1อีกโอ้โหสุดไปเลยครับพี่ต๊งเหน่งนะคะบางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าเธอเก่งมากมิสซิสอนพี่รัดเกล้าเนี่ยคือหนึ่งใน iconic สำหรับผมเลยนะในเรื่องของความตั้งใจแล้วก็ความพยายามแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่รัดเกล้าเนี่ยคือความเก่งที่มาจากความตั้งใจโดยสมบูรณ์แบบเลยสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันแบบว่าดีมากๆจริงนะคะคุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยความสามารถของเธอเนี่ยครบเครื่องจริงๆเลยค่ะ
แม่เรียกว่าเป็นสำเนียงภาษาอเมริกันหรือว่า British
ก็พูดยากนะเพราะว่ามีทั้งชาวอังกฤษแล้วก็ชาวอเมริกันด้วย
งั้นลองมานี่ถ้าพูดสำเนียงถูกมันจะให้ผ่านเอามา
นะคะขอบคุณ
ธงนี่ไง
Italy
อุ้ย
France
อุ้ย
Germany
อุ้ย
Brazil Brazil
อุ้ย
Spain
อุ้ย
United States of America.
อุ้ย ผ่านเลย สมแล้วแม่จบอะไรนะอักษร
อักษรศาสตร์จุฬาเอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เกียรตินิยม ปัง
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ